สำหรับคันนี้ค่ะทุกคน 2 ประตู V-Cross 3.0 Z นะคะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสีเทาใหม่ค่ะ เทาแลมโบ แต่งจัดหนักจัดเต็มหล่ออีกแล้วนะคะ หล่อสไตล์ออฟโรดเลยนะ ไปดูในส่วนของล้อแม็กกันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะ หล่อมากๆสไตล์ออฟโรดดุมล้อน็อตล้อคาลิเปอร์สีแดงแบบนี้หล่อจริงๆค่ะ ยางเป็นยาง AT นะคะซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองค่ะ ใส่กับแม็กคอสมิกแบบนี้นะคะ ตอนนี้ขอบ 18 หล่อจบครบพร้อมลุยมากๆเลยค่ะ ก็จะถ่ายให้ลูกค้านะคะ ได้รับชมแบบคร่าวๆเอาไว้เป็นแนวในการที่จะออกรถใหม่สักกัน คือว่าถ้าแต่งแบบนี้ก็ถือว่า เข้าท่าอยู่นะหล่อจบมากค่ะ ตอนนี้ค่ะใส่เพิ่มเติมในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้ว เป็นคิ้วล้อสีเทาเข้มนะคะ หล่อมากๆค่ะ แล้วก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของด้านหลังตรงนี้ค่ะ ทุกคนเป็น sport bar นะคะ แคริบอยค่ะ หล่อจบครบมากๆเลยนะ โลโก้4x4 diff lock อยู่ตรงนี้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัว V-Cross กันเลยทีเดียวค่ะ ใครที่ชอบแบบไหนอยากแต่งแบบไหนนะคะ เอาคันนี้ไว้เป็นแนวอีกคันหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับใครที่แบบสายลุยๆออฟโรดแต่งแบบนี้ก็เข้าท่านะ สวยจริงๆค่ะ sport bar เหมือน X Series เลยนะคะคันนี้ ตัวนี้ราคาเฉพาะตัวรถอยู่ที่ 867,000 บาทค่ะ อยากแต่งแบบไหนแจ้งกันได้เลยเนาะมาดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงค่ะ ตอนนี้ด้านหน้าใส่เป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นครอบกระจังหน้าเพิ่มเติม ความจริงมันจะเป็นสี two-tone โครเมียมนะคะ แต่อันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นสีดำเมทัลลิก คาดเส้นสีแดงแบบนี้โลโก้สีแดงขนาดใหญ่ด้วยค่ะ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของโลโก้สติกเกอร์ X Series คาดคู่หน้าหลังนั่นเองเนาะ แต่งจบครบแบบนี้เลยนะคะ ออกจากศูนย์อยากแต่งแบบไหน แจ้งที่ปรึกษาการขายหรือทัก inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ หล่อมากๆ เมื่อกี้ลืมดูในส่วนของกระบะด้านหลังนะคะ ใส่สติกเกอร์อยู่นะด้านหลัง พอดีมันเป็นสีเทาแลมโบเนาะใส่สติกเกอร์แบบ X Series ตัวยกสูงก็จะได้โทนประมาณนี้ก็ถือว่า ได้อยู่นะ ก็ถือว่าหล่อจบครบมากๆเลยนะคะ เข้ากับไฟท้าย Duosonic ของเราด้วย sport bar มองแบบนี้คล้ายๆ X Series เลยนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ ขออนุญาตถ่ายแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะพอดีไม่ใช่รถเรานะ <laughs> แต่ก็อยากถ่ายให้FC ทุกท่านนะคะ ได้รับชมไว้เป็นแนวเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ